วันนี้ทางร้านขอรีวิวตัวด้ามฟรีต่อขยายหน่อยนะ วันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย อันนี้คือข้อดีของมันนะคะ คือตัวเนี้ยเวลาถ้าสมมุติเราจะเข้าไปในแบบส่วนที่ลึกหรือเราไม่ถึงเนี่ย เราใช้ตัวเนี้ยคือมันจะตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกค้า แล้วก็มันยังแถมพวกข้อต่อต่างๆตามนี้ เป็นตัวลดข้อขนาดเพิ่มขนาดอะไรเงี้ย เนี่ยต่อที่ตรงนี้ได้เลย ซึ่งขนาดเนี้ยจะเป็นขนาดสี่ขุน ซึ่งมันก็คือขนาดเดียวกับตัวบล็อกแบตนั่นแหละ ซึ่งเนี่ยเราสามารถเสียบตรงนี้นี่ดันเข้าไป ตามนี้ได้เลย แล้วเราก็ปรับตรงนี้เหมือนด้ามฟรี จะหมุนซ้ายหมุนขวา เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรากดให้ดูอันนี้นะ นี่นะ เราก็จับให้แน่น นี่นะ อ่ะ ตามนี้เราจะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ อ่ะเนาะ ตามนี้คือด้ามฟรี แล้วเราก็มียังมีข้อลดข้อเพิ่มเนี่ย สามารถใส่ที่ตรงนี้ได้เลย เนี่ย อันนี้สี่ขุนลง เนี่ย ตามเนี้ย หรือเราก็ยังมีตัวแปลงเป็นสว่าน เราเอาตรงนี้มาใส่ อ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นหัวสว่านละ เราก็สามารถที่จะเอาพวกไขควงแบตหรือสว่านแบตมาใส่ตรงนี้ได้เลย เนี่ยดันลงไป สามารถประยุกต์ใช้กับพวกสว่านแบตหรือไขควงแบตได้ อ่ะ เราก็กดเห็นปะ